ตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าหนูตาบวมนะคะเมื่อคืนแบบ นอนดึกนิดหน่อย คุณครูกินข้าวหรือยังคะคุณครูคุณครูครู มานี่มานี่มีอย่างสิบอกเร็วๆมานี่ มานี่เร็วๆ
อุ้ยสวัสดี
อีพีนี้ อี พี นี้เราบทเป็นอะไรคะ
เออไม่อยากจะบอกเลยว่ารับบทพระเอก
อ๋อ
เออ
ขอบคุณห้าสิบดวงค่ะ
ทีนี้ก็ทีนี้ก็แสดงคู่กับน้องสแตม
ใช
น้องแส่ตมนะครับ
โอ้ยตอนจบจะร้องไห้ตามไหมนี่
ใช่คือสงสารนางเอกมากแบบ
โอ้
ไม่รู้ว่าชีวิตนี้เขาโดนกระทำชำเรามาอย่างเงี้ยคือพระเอกก็ไม่รู้ว่าแบบเขาโดนกระทำชำเราแบบ
โอ้ยคือสีสปอยคักแท
เออแบบเศร้าแล้วเศร้าอีกคนอย่างชีวิตว่ามีความสุขเลย
้ อีหลี
งอนที่มีความสุขงอนที่มีความรักสุดท้ายกับแบบโอ้ไม่อยากสปอยดอกให้มาสื่อกลุ่มปีเราพี่น้อง
เกิดมาสิมีความรักสักเทื่อหนึ่งนี่มันบ่สมหวัง
แมนคือเป็นเอ่อเป็นเป็นพระเอกก็จริงแต่ว่าบทบาทก็เท่ากันหมดทุกคน อี พี นี้นะครับก็คือ่
ใช
คุณครูบิ๊กกี้แจกให้ครบทุกคนไม่มีใครที่แบบว่า
ไม่มีใครดอกกว่าใคร
แมนบ่มีผู้ใดแบบว่าผู้นี้ได้หน่อยผู้นั้นได้หลายเอ่อบ่มีผู้แบบว่า
แม น
อันบักนี้ก็ได้ออกฉากหลายก็บักนี้แท้ กูจริงจังหล่อมากค่ะโอ้ยครับผม
<laughs>
แล้วสิว่าครูแล้วก็เลยพิมพ์ว่ากูแล้วฟาว
ครู ครูชินจัง
แมนนะครับ
บอเพิ่นใส่ภาษาเบา
กูจริงจังกูจูริงจัง
ก กูจริงจัง คุณครูสันโอ้ยสวัสดีค่ะ
ครูบิกกี้เป็นยังโรงพยาบาลไปฝากท้องบอก
<laughs> มาเหมือนกัน
แล้วอาจสิไปฝากท้องอะไร
ฝากคัน
เจ้ากะหาเบาแล้วไป
โอ้
หาเซลแล้วไปนะครับ
บอกไป ก็ในกลุ่มแล้วสัน
ครูบิกกี้แกไม่ได้ไปฝากท้องนะครับเพราะว่าแกทำหมันนะครับ
<laughs>
แกทำหมันแล้ว
ใช่ เพื่อนลูกหลายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ครูรอขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ในเพจป่ะเนี่ย
มีทุกคนแมน
กล่องสุดคือสวยแท้
ใช่ก็ โอ้ ไม่ค่ะที่จริงหน้าสดสวย
เด็กๆใช่ครับน้องๆไปโรงเรียน
เด็กๆไปโรงเรียนใช่ค่ะ น้องซีแกมไปโรงเรียนแต่น้องคอปเตอร์ไม่ได้ไปนะคะ
เลิกแล้วเขาจะใครจะกลับมา
แมน
สวยหล่อทุกคนขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรอในกลุ่มแล้วเห็นไหมบอกเลยว่า อี พี นี้นะคุณครูชินจัง ได้เล่นเป็นนางเอกกับคุณครูชินจังโอ้ทำมันว่ากัน
แมนก็เลยบอกว่าเอาอีพีนี่คนเป็นพระเอกบอกสันว่า
แมนอีหลี
เออมันสมควรที่สิเป็นแล้วว่า
มานี่มานี่แล้วเร็วมีอย่างสิบอก
สิบสี่ อี พี สันว่าเล่นมาสิบสี่ อี พี แล้วเธอบ่ทันได้เป็นพระเอกนะมูอยู่คนอื่นเป็นหมดแล้วสันว่า
แมน
แกนั่นแหละเป็นใครมายุ่งอะไรกับมาลี
เออเออเออ
ฮะ
แกตั้งแต่เป็นใคร
ปึ๊บมาลี มาลี
มาลีมาลี
อีที่นี่เบ้ากล่องเด่นเล่นเด่นแห้งพี่น้องแล้วก็ได้ออกฉากรู้พร้อมเบ้าหลายความปาก
แมนอีหลี อีหลีปากบ่เศร้าจักเทียอีพี่นี่
เยอะพร้อม สันว่าผู้ใดสิว่า
ปากบ่เศร้า
ว่าอย่าไป
สำหรับผู้ใดที่ว่าเบ้ากล้องได้เบ้าหน่อยได้ออกฉากหน่อย อี พี นี้เบิ่งแบบจุกๆเลยเบ้าไทยผสมลาวเบ้าไปทั่วทิศทั่วแดน
แมน
โอ้มีหอดเบาไปที่พ่อแดนพ่อม
แมน
เขาเขาให้เว้าไทยแล้วก็เว้าออกพุ่นเขมรออกอิหยังไปพุ่น
แมน
โอ้
จุงกระจุงกระ
สไตล์เล่าเหรอพี่น้องเบ้ากล้องว่าอยู่
อีหลีพี่โต้งสวัสดีค่ะ
เออเอ้ยสมัยเออเออ
อยากไปธนาคารจัง อยากไปธนาคารจัง โอ
เออ้
ยเบิ่งเพื่อนหยอกกัน
ว่าแม่นผู้ใดดอยได้เดี๋ยวนี้ไหมพี่น้อง
เมื่อเดี๋ยวหนูจะลงคลิปเมื่อวานให้ดูความในใจพี่ก้องเวลากินข้าวกับคุณครูชินจังนะคะเดี๋ยวสิลงคลิปโย โอ้ โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เสียบ้ากาม อี พี นี้ไม่ได้เป็นเสียแล้วค่ะเป็น บุคคลลึกลับ พี่แตมจะต้องไปเรียนต่อใช่พี่โต้งอยากไปธนาคารจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องสแตมฝากบอกคุณครูวันนี้แม่
แม็กก็ตั้งหรอคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือพี่โต้งนะคะเป็นคนที่
เอฟ ซี น้องสแตม
คอยช่วยเหลือหนูตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นั่นแหละ
เฮ้ยแหละขอบคุณดาวอีกหนึ่งร้อยดวงนะคะ โอ้เอ็นดูพระเอกสัน ฟาวเดอร์บอร์ด ขึ้นไหลซิมาแล้วได้เลยค่ะรอ ทุกคนเข้ารวมนะคะตอนนี้ แล้วก็กินข้าว หยอกกันหยอกตั้งแต่โอ๊ย พี่น้องเบิ่งที่ล่ะเล่าจังสี่ล่ะ นี่นะคะน้องลีโอก็มานะคะ น้องลีโอสวยมากวันนี้ อยู่ข้างบน สวัสดีค่ะมาเที่ยวลำปางอยากไปจังเลย